สวัสดีเพื่อนๆประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการฟัง Rockstar กันนะคะ วันนี้ก็มา stream กันเยอะๆนะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์ The White Lotus และก็ความปังของน้องลิซ่าซึ่งก็เกิดจากการพูดถึงซีรีส์ The White Lotus นี่แหละ นอกจากนี้ค่ะก่อนอื่นเลยพามาอัปเดตยอดวิว ซึ่งคลิปนี้ไม่ real time นะคะ เพราะว่าแอดอัปเดตตอนไหนกว่าจะลงนะเนาะเพื่อนๆเพื่อเวลา render โดยแอดอัปเดตประมาณ 7:45 น.วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 เท่านั้นนะคะ ยอดวิวตอนนี้เพลง Rockstar MV อยู่ที่ 116,805,917 ครั้งค่ะ ปล่อยออกมา 3 สัปดาห์ ยังเป็นเพลงมาแรงอันดับที่ 1 โคตรสุด มียอดกดไลค์อยู่ที่ 5.4 ล้านครั้ง สามารถไป stream กันได้นะคะ ทั้ง Spotify และก็ YouTube เลยทุบให้น้องลิซ่าของเราได้อย่างต่อเนื่องเลยเลยค่ะสำหรับสถิติ เมื่อวานแอดได้นำเสนอว่ามีพี่แฟนคลับเขามองกันหน้าไทม์ไลน์ค่ะว่าน้องลิซ่าน่าจะถ่ายทำที่สมุยเสร็จเรียบร้อย และล่าสุดก็มีคลิปนี้เปิดเผยออกมา นั่นก็คือเป็นคลิปจาก TikTok นั่นเองนะคะ คือเขาเผยให้เห็นบรรยากาศที่สมุยนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ว่าคิวสุดท้ายลิซ่าซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น3ของ HBO ที่ Fisherman Village ปิดถนนส่วนหนึ่ง หลังปักหลักถ่ายทำกว่า 3 เดือนที่เกาะสมุยแฮชแท็กผ้าลายสมุยนี่นะคะมันก็จะมีป้ายที่พี่สายฝอเขาไปยืนอยู่นานๆแล้วก็มีการปิดถนนจริงๆค่ะ
อ๋อ
ไอเราก็นึกว่าสถานที่บริเวณนี้น้องลิซ่าเดินช้อปปิ้งเฉยๆ อดใจเราไม่ไหวเลยเลยค่ะสำหรับซีรีส์ The White Lotus และล่าสุดค่ะก็ต้องเรียกได้ว่า โอ้โห น้องลิซ่าของเรา ขนาดยังไม่ได้ on air นะคะแม่แต่แค่รู้ว่าน้องลิซ่าเนี่ยมาแสดงในซีรีส์ The White Lotus แล้วก็ไปถ่ายที่ไหนบ้างทำให้ตอนนี้ค่ะยอดค้นหาเที่ยวบินที่พักสมุยพุ่งถึง 26% เรียกได้ว่าเขาบอกว่าเป็นอานิสงส์กระแส The White Lotus ที่น้องลิซ่าร่วมแสดงนั่นเองปังมาก มาพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะเขาบอกว่าซีรีส์ The White Lotus กำลังมาแรงข่าวการถ่ายทำดันยอดจอง flight บินและก็ที่พักมาไทย และสมุยโตกระฉูดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าพบว่าเดือนมิถุนายน 2024 นักท่องเที่ยวต่างประเทศได้ค้นหา flight และก็เที่ยวบินท่องเที่ยวสมุยจาก Agoda เพิ่มขึ้นถึง 26% นักท่องเที่ยวอิสราเอลค้นหาอันดับที่ 1 โดยตามรายงานข่าวเขาบอกว่าซีรีส์ The White Lotus เป็นซีรีส์แนวตลกของช่อง HBO เน้นล้อเลียนชีวิตและพฤติกรรมของกลุ่มนักท่องเที่ยวร่ำรวยที่ไปท่องเที่ยว และเข้าพักในรีสอร์ท The White Lotus ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเช่นในซีซั่นแรกถ่ายทำที่เกาะมาวีฮาวาย และซีซั่นที่ 2 ถ่ายทำที่เมืองเตาโรมินาหรือว่าชาวมินาประเทศอิตาลี ใน 2 ซีซั่นที่ผ่านมาจุดประสงค์หลักของซีรีส์ก็เพื่อล้อเลียนพฤติกรรมของชนชั้นสูง และคนรวยที่มีความเยอะวุ่นวายและก็ชอบเอาเปรียบพนักงานหาเช้ากินค่ำรวมถึงประเด็นขัดแย้งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ เช่นประเด็นการล่าอาณานิคมและก็การเหยียดเชื้อชาติในฮาวายค่ะ ทั้งนี้ไม่ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะไม่ได้แสดงกลุ่มนักท่องเที่ยวในด้านดีนะภาพสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามที่ปรากฏในซีรีส์ก็ทำให้ผู้ชมอดไม่ได้ค่ะที่อยากจะไปเยือนสถานที่ที่ตัวละครไปพักอยู่บ้าง ซึ่งส่งผลให้สถานที่ถ่ายทำของซีรีส์เรื่องนี้มีนักท่องเที่ยวเข้าไปมากขึ้นหลังจากที่มีข่าวการถ่ายทำและมีการถ่ายทอดซีรีส์ในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งของ HBO ซึ่งมีสมาชิกมากถึง 140 ล้านคนทั่วโลกค่ะสำหรับประเทศไทยภายหลังจากที่มีข่าวการถ่ายทำออกมานะคะก็ทำให้ยอดจองที่พักและก็ flight บินมาประเทศไทยก็เพิ่มมากขึ้นทันทีสะท้อนจากยอดจอง flight และเที่ยวบินมาไทยที่เพิ่มขึ้นในแพลตฟอร์มต่างๆโดยเฉพาะสมุยซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำของซีรีส์นั่นเองโดยล่าสุดค่ะจากข้อมูลของ Agoda แพลตฟอร์มดิจิทัลสำหรับการท่องเที่ยวยอดการค้นหาที่พักบนเกาะสมุยในช่วงเดือนมิถุนายน 2024 จากนักท่องเที่ยวต่างประเทศและก็นักท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้นถึง 26% และก็ 8% ตามลำดับค่ะเมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในปี 2023 โดยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ 5 ประเทศแรกที่ค้นหาที่พักบนเกาะสมุยมากที่สุดเป็นนักท่องเที่ยวจากอิสราเอล อินเดีย เยอรมนี ประเทศเกาหลีใต้ และมาเลเซียตามลำดับ ส่วนอันดับที่ 6 ถึง 10 เป็นนักท่องเที่ยวจากสิงคโปร์ ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักรฝรั่งเศส และสหรัฐอเมริกา ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันคิดเป็นแบบว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเนาะเพื่อนๆ แต่โอ้โห ถ้าหากว่าเป็นยอดคนจริงๆเนี่ยก็คือทั่วโลกแหละ นอกจากนี้ค่ะข้อมูลของ Agoda ยังชี้ให้ได้เห็นว่าสัดส่วนการค้นหาที่พักในเกาะสมุยโดยนักท่องเที่ยวนอกภูมิภาคเอเชีย มีมากกว่าสัดส่วนการค้นหาที่พักในประเทศไทยนะคะ โดยนักท่องเที่ยวนอกภูมิภาคเอเชียโดยรวมสะท้อนว่าสมุยกำลังได้รับความนิยมอย่างมากจากนักท่องเที่ยวจากนอกเอเชีย โดยการจัดอันดับ 10 อันดับแรกที่ค้นหาที่พักบนเกาะสมุยมากที่สุดมีถึง 5 ประเทศค่ะที่ไม่ได้อยู่ในภูมิภาคเอเชีย แต่จากอันดับ 10 ประเทศแรกที่ค้นหาที่พักในประเทศไทยมากที่สุด มีเพียงสหรัฐอเมริกาประเทศเดียวนะคะที่ไม่ได้อยู่ในภูมิภาคเอเชีย ล่าสุดอย่างคุณแอนดรูว์สมิธรองประธานอาวุโสฝ่าย supply ของ Agoda มองว่าข้อมูลการค้นหาที่พักของ Agoda นี้แสดงให้ได้เห็นชัดว่านักท่องเที่ยวค้นหาที่พักบนเกาะสมุยบนแพลตฟอร์ม Agoda มากขึ้น และเสน่ห์เฉพาะตัวของเกาะสมุย ประกอบกับกระแสของซีรีส์ The White Lotus ที่ไปถ่ายทำบนเกาะกำลังดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งจากต่างประเทศและในประเทศมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการคาดการณ์ว่าเกาะสมุยจะเป็นที่นิยมมากขึ้นอีกนะคะในหมู่นักท่องเที่ยวหลัง The White Lotus ซีซั่น3 เรื่องดังของ HBO ออกอากาศในปี 2025 ดังที่ซีรีส์เรื่องนี้เคยทำให้สถานที่ท่องเที่ยวในซีซั่นที่ 1 และก็ 2 เกาะมาวีแล้วก็ประเทศอิตาลีนะคะ มีนักท่องเที่ยวแห่แหนเข้าไปตามรอยซีรีส์เพิ่มขึ้นมาแล้ว โดยการถ่ายทำที่เกาะสมุยเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากรัฐบาลไทย และยังนำทีมนักแสดงโดยแพทริก ชวาสเนเกอร์ซึ่งเป็นลูกชายของคนเหล็กอาโน ชวาสเนเกอร์ รวมถึงศิลปินไทยชื่อดังนะคะ น้องลิซ่าของเราที่กำลังได้รับความสนใจทั่วโลก ทั้งนี้ค่ะนอกจาก Agoda แล้ว ข้อมูลจากผู้ใช้บริการท่องเที่ยวอื่นๆ ก็สะท้อนความนิยมในไทยและก็สมุยที่เพิ่มขึ้นเช่นกัน โดยจากข้อมูลของ Virtuoso ผู้ให้บริการการท่องเที่ยวแบบ Luxury ในปี 2024 ยอดจองที่พักและก็อื่นๆในไทยก็เพิ่มขึ้นถึง 38% จากปี 2023 และส่วนมากเป็นนักท่องเที่ยวสหรัฐค่ะ ขณะที่ Black Tomato ผู้ให้บริการท่องเที่ยวในสถานที่ถ่ายทำนะคะ ภาพยนตร์ โดยเฉพาะเลยเผยว่ายอดจองทริปมาประเทศไทยเพิ่มขึ้นถึง 44% ในช่วง 4 เดือนแรกของปี 2024 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี 2023 ส่งผลให้ราคาของทริปมาไทยเพิ่มขึ้นถึง 15%จากปี 2023 โดยจากข้อมูลของ Tom Marchen ผู้ร่วมก่อตั้ง Black Tomato นะคะ ลูกค้าของส่วนมากที่มาไทยต้องการจะพักในโรงแรมที่มีข่าวว่าเป็นสถานที่ถ่ายทำนะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม Four Seasons เกาะสมุยที่มียอดจองเพิ่มขึ้นถึง 69% และก็โรงแรมอนันตราไม้ขาว สะท้อนถึงกระแสของซีรีส์ที่กำลังมาแรงไม่ว่าจะยังไม่ฉายเลยก็ตาม เอาละค่ะแม้ว่าที่แอดกล่าวไปข้างต้นนะคะ มันก็จะมีการหยิบยกข้อมูลจากหลากหลายว่าอ่ะคือมันปังมาตั้งแต่ซีซั่น1แล้ว แต่รอบนี้ซีซั่น3เนี่ยเข้ามาถ่ายทำที่ไทยนะคะ ดังนั้นความสนใจของนักท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะโยกย้ายมาที่ไทยค่ะ และก็ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าสำนักงานข่าวต่างๆ ที่มีการนำเสนอข่าวนี้ ก็จะมีการนำรูปน้องลิซ่ามาตั้งเป็นหน้าปกนะคะ ซึ่งใครๆก็มองว่ามาตามรอยพ่อน้องลิซ่าเพราะว่าน้องลิซ่าก็ทำให้ได้เห็นอย่างเช่นเยาวราชก็แตกแตนมาแล้วจ้ะแม่คือไม่ใช่แค่คนไทยเนาะมาตามรอย แต่ว่ามีพี่ๆทั่วโลกนะคะ อย่างที่แอดกล่าวไปข้างต้นโอ้โหต้องขอแสดงความยินดีด้วยถ้าหากว่า on air จะขนาดไหนคะเนี่ยนี่ขนาดแค่มีข่าวว่าอุ๊ยเขากำลังถ่ายทำกันอยู่ก็สามารถเพิ่มความน่าสนใจได้ก็เกาะสมุย ก็เรียกได้ว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าตามรอยอยู่แล้วนะคะ และก็ยิ่งได้น้องลิซ่ามาถ่ายทำที่ไทยด้วย บอกเลยว่าปังสุดๆแอดก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะไปถ่ายทำกันที่ไหนต่อ หรือว่าอย่างไร เพราะว่ามีแค่คำว่าคิวสุดท้ายลิซ่าซีรีส์ The White Lotus ซีซั่น3ของ HBO ที่ Fisherman Village ปิดถนนส่วนหนึ่งหลังปักหลักถ่ายทำ3 เดือนที่เกาะสมุยให้แท็กผ้าลายสมุย รอติดตามความเคลื่อนไหวกันได้เลยจ้า ยินดีกับน้องลิซ่ามากๆ รอ on air ก็จะปังกว่านี้แน่นอน